สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ถ้าบอกคุณได้เขาอยากบอกคุณว่าอะไร การอ่านไพ่เป็นการแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ไพ่ที่เปิดได้นะคะมี2ถ้วย อัศวินไม้ คิงดาบ The Emperor 2ดาบ ขยายได้10ถ้วย The Moon 4ถ้วยขยายได้5ถ้วย และ The World 6ไม้ Queen ถ้วย 8ถ้วยขยายได้ Judgment แล้วก็ The Sun และใต้สำรับของใต้สำรับเป็น The Wheel เอาไม่ใช่ Devil ขออภัย เปิดใบแรกก็2ถ้วยเลยนะ ในระหว่างทางก็อาจจะมีขรุขระบ้างเล็กน้อย แต่ไพ่จบแบบ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นไปในทางที่หลงไหลมากๆนะ หลงไหลได้ปลื้มเอามากๆ มาดูไพ่2ถ้วยกันก่อน ถ้าบอกได้เขาอยากบอกอะไร ก็รู้สึกผูกพัน รู้สึก เหมือนเขาก็คงจะคิดว่า หรือว่านี่คือคู่แท้ของเรา หรือนี่คือคนที่เราตามหามานาน ทำไมเธอแบบเข้ามาเติมเต็มฉันได้มากมายขนาดเนี้ย ถ้าบอกได้นะ มันเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อะ มันไม่มีอะไรที่แบบ มากไปน้อยไปอะ ดูผสม ผสาน ดูกลมเกลียว ดูกลมกล่อม ดูกลมกล่อม คุณอาจจะเป็นคนที่เข้ากับเขาได้ดีมาก กว่าใครๆที่ผ่านมาในชีวิตหรือเปล่า จนเขาอยากจะแบบ เอาให้ความสัมพันธ์นี้แบบพัฒนาไปในระยะยาว พอมาอัศวินไม้อะ ก็ไม่รู้นะว่าอะไรในตัวคุณทำให้เขาแบบรู้สึกตื่นเต้น คลั่งไคล้หลงไหลในตัวคุณ อยู่เรื่อยๆ อยู่เนืองๆนะคะ หรืออาจจะเป็น ตัวคุณเองคนที่เข้าคล่องว่องไวดูมีเสน่ห์ ทั้งคำพูด การกระทำ การแต่งตัว ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย และเป็นคนที่ทำอะไรก็แบบพุ่งชน พุ่งชน <laughs> มีเป้าหมายแล้วพุ่งชน พุ่งชนอย่างเดียวหรือเปล่า มันมีความกระตือรือร้นนะ คุณเป็นคนแอคทีฟ เป็นคนมีไฟอ่ะ แล้วเวลาทำอะไรดูแบบกระฉับกระเฉง แคล่วคล่องว่องไวและประสบความสำเร็จด้วย เขาเลยแบบอยากทำงานด้วยอยาก มีถ้ามีกิจกรรมอะไรก็อยากแบบเข้าไปร่วมด้วยจะเป็นไปได้ไหมนะที่แบบอยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคุณอยากจะทำกิจกรรมร่วมกับคุณเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะ ค่ำไหนนอนนั่นนะอาจจะเป็นแบบในกลุ่มหลายๆคนนะ เฮฮาสังสรรค์มันรู้สึกว่าตัวคุณเองเหมือน มันมีอะไรน่าตื่นเต้นในชีวิตตลอดเลยอะแล้วคืออะไรรู้ไหมแบบมันตรงกับ4ถ้วย5ถ้วยเดี๋ยวไอจะอธิบายให้ฟังอีก คุณไม่ใช่คนแบบที่น่าเบื่อคนสังกตายอะไม่ใช่คุณไม่ใช่แบบนั้น เขาอยากใช้เวลาร่วมกับคุณมากๆมากๆเลยแหละ ถ้าบอกได้ก็คือ อยากใช้เวลาร่วมด้วย ไปมีแบบกิจกรรมไหนชวนเราด้วยนะอะไรเงี้ยหรือว่าเขาอาจจะมีทริปมีอะไรที่น่า สนใจเขาอาจจะแอบมาบอกคุณก็ได้ไปด้วยกันไหมล่ะมีเพื่อนไปด้วยนะอย่างเงี้ยนะคะ คิงดาบเหรอ ในขณะเดียวกันเขาก็ชื่นชมคุณนะชื่นชมในความคิดของคุณกล้าตัดสินใจความ <laughs> บอกว่าความดุอะเขาจะบอกว่าจะดุไปไหนเนี่ยแต่มันมีความเซ็กซี่อยู่ในนั้นนะคิงดาบกับอัศวินไม้อะมันเหมือนกับว่า ดูมีเสน่ห์เร้าใจนะแต่แฝงไปด้วยความขรึมความดุอะแล้วตามด้วย The Emperor ด้วยนะคะ เอาจริงเอาจัง น่าเกรงขามคนที่มีเสน่ห์และน่าเกรงขามร่วมด้วยอ่ะคุณ มันน่าเอื้อมอ่ะ <laughs> มันน่าเอื้อมนะ ชอบของยากนะคนคนนี้น่าจะชอบแนวโหดแนวยากชอบของสูงเลย <laughs> ไม่งั้นนะอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าได้คุณมาไว้ครอบครองอ่ะมีเดวิลนะเขารู้สึกว่าประหนึ่งเหมือนได้คว้าดาวอ่ะ <laughs> ชอบของยากอะไรที่ยากๆอ่ะคนคนนี้ชอบอะไรง่ายๆเนี่ย ให้คนอื่นเถอะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันไหนที่ยากๆเนี่ยขอลองสักตั้ง อยากดูแลอยากปกป้อง ดูคุณเป็นคนที่ เหมือน ดูแลตัวเองมาเยอะแล้วหรือเปล่านะเก่งเป็นผู้นำ ดูแลแต่คนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะ ปกป้องดูแลคุณได้ไหมล่ะให้ ไว้ใจเขาไหมล่ะอย่างเงี้ยแต่เขาคงไม่ได้อยากจะควบคุมหรอกนะ มองเห็นอนาคตมากกว่า นะถ้าอยากจะจริงจังก็ต้องจริงใจกับคนที่มีความจริงจังในชีวิตแบบคุณนะเขาไม่ใช่คนที่แบบเล่นๆหรอก ด้วย2ดาบแล้วขยายได้10ดาบเนี่ยแรกๆก็อาจจะรู้สึกแบบสับสนในตัวเอง แล้วก็กลัวๆด้วยแหละนะ แต่ไปๆมาๆก็ เหมือนรู้ใจตัวเองว่า มัน2ถ้วยเปิดมาก็2ถ้วยอะเนาะแล้วมีเดอะมูนด้วยอะ มันตัดคุณยากอะ ตัดนี่ไม่ใช่แบบว่าตัด ไม่ใช่แบบ เหมือนคุณเป็นตัวเลือกนะไม่ใช่แบบนั้นแต่มันขึ้นอยู่กับตัวของเขาเองเนี่ยแหละ ถ้าเผื่อจะเล่นไม่ใช่เล่นสิถ้าเผื่อจะเอื้อมของสูงอะ การที่จะปกปักรักษาคุณได้ปกป้องคุ้มครองคุณได้มันไม่ใช่แค่สติปัญญาอย่างเดียวไพ่เหรียญยังไม่ออกเลยอะ ด้านฐานะการเงินล่ะ ตรงนั้นอะปัจจัยอะในด้านของ material อะมันต้องมีไหม ไม่ใช่ให้คุณมา support ในด้าน ฐานะอย่างเงี้ย ด้านความรู้การศึกษาด้านตำแหน่งเขาอาจจะ ดู high อะ แต่ว่าในด้านของ support ในด้านของ finance ในด้านการเงินอะอาจจะ ยังแบบ ขรุขระอยู่ก็ได้นะนั่นแหละมันถึงทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่มั่นใจแล้วมันมี8ถ้วยด้วยไง แม้จะสับสนอะนะแต่ก็ รู้แหละว่าคือคุณสำคัญที่สุดณตอนนี้คุณสำคัญนะอะสำคัญ เหมือนกับคนในครอบครัวเขาเลยแหละ ใจให้เทมาที่คุณเลยแหละนะ อยากจะชัดเจนนะคะแต่ด้วยเพราะอะไรบางอย่าง ในชีวิตของเขาอะทำให้เขาเหมือนต้องหยุดชะงักก่อน อาจจะเวลาไม่ตรงกันไหม หรือเขาจะต้องแบบ เหมือน up level ตัวเองนะหน้าที่การงานเพื่อที่จะให้แบบ มีรายได้เพิ่มขึ้นดูแลตัวเองมากได้มากขึ้นกว่านี้แล้วพร้อมที่จะดูแล คุณด้วย support คุณด้วย แบบนี้หรือเปล่า อยากบอกแต่บอกไม่ได้หรอกคนที่จะแบบขัดสนอยู่ในด้านของ การเงินต้องใช้หลายอย่างจำเป็นต้องใช้อย่างเงี้ย เวลาที่จะอยู่ในความสัมพันธ์มันจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กันฟังเลยมันไม่ได้ ขอสู้เพียงลำพังนะ สี่ถ้วยเนี่ย เมื่อก่อนน่ะชีวิตเขาอาจจะเป็นอะไรที่แบบมีแต่เรื่องที่น่าเบื่อก็ได้ เบื่อนะหรือความสัมพันธ์เก่าอ่ะ ก็อาจจะจบไปนะอาจจะจบลง ในลักษณะที่มัน ทำให้เขาแบบ นึกถึงทีไรก็เซ็งๆนะ แต่ว่ามันจบไปแล้วนะเวลาที่คุณเข้ามาเนี่ยอีกในขณะเดียวกันก็คือ เขาอาจจะไม่ได้จบในความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้มีใครแต่ว่าชีวิตเขามันจำเจอ่ะมันน่าเบื่อ แต่ เวลามีคุณเข้ามา มันเหมือนกับว่าความน่าเบื่อของเขามันได้หายไปละ The World จบไปละ มันมีแต่แบบคือหกไม้มาแทนน่ะ มันต้องเป็นอะไรที่คุณต้องนำพาแบบ สิ่งใหม่ๆคุณต้องนำเหมือนกับคุณนำพา สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะการเขาอาจจะประสบความสำเร็จ นะคะในชีวิตมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นภูมิใจในตัวเองอย่างเงี้ย มันมีชัยชนะมันมีการประสบความสำเร็จนะบางทีเฉลิมฉลองอะไรอย่างนี้ด้วยเลยอะนะ เขารู้สึกดีใจนะที่มีคุณอยู่เคียงข้างรู้สึกภูมิใจที่มีคุณอยู่ด้วย ดีใจที่ได้พบเจอคนแบบคุณ คุณดูเป็นคนที่ ละเอียด ละเอียดลึกซึ้งนะเข้าใจผู้คน ดูเป็นแบบที่พักพิงทางใจก็ยังได้เลยคืออบอุ่นนะอยู่ด้วยแล้วปลอดภัยสบายใจปลอดภัยมากนะเนี่ย ควีนถ้วยเนี่ย แต่ด้วย8ถ้วยกับ Judgment เนี่ยสิที่แบบมันทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเองอะนะเวลาอ่านยังรู้สึกเลยว่าคุณเนี่ย เอื้อมยากแต่เขาอยากเอื้อมนะ อยู่สูงอะอยากเอื้อมแหละแต่ว่าขอพักเบรกนะเพื่อที่จะ เหมือนต้องไปทำอะไรในชีวิตตัวเองอะไปปรับปรุงแก้ไข จะเป็นด้านการเงินหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เหรียญไม่ขึ้นไง แต่โปรไฟล์รูปลักษณ์หน้าตาหุ่นเหินอะไรอย่างเงี้ย สติปัญญาความสามารถน่าจะครบ ไอ้ให้ประมาณ 70-80% นะคนคนนี้น่าจะการเงินยัง อาจจะไม่เก่งในด้านการเงินด้านไฟแนนซ์นะ นั่นแหละเพื่อที่จะ พักเบรกเพื่อที่จะไปดูแลตรงนั้นให้ดีขึ้นก่อน แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย The Sun เนี่ยคือว่าอยากบอกเลยว่า อยากจะใช้ชีวิตนะร่วมกับคุณร่วมกับพลังงานบวกของคุณน่ะ ดูแบบมีคุณแล้วเป็นแรงบันดาลใจเป็นอะไรที่ ชีวิตนี้ไม่มืดบอดอะคุณ เหมือนแสงสว่างอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้ว The Devil น่ะ ขึ้นมาอีกอะมี The Sun ด้วย อยากจะครอบครองนะไม่ได้อยากจะควบคุมนะอยากจะครอบครอง ไอจะพักเบรกก็อยากพัก แต่ว่าก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเบรกนานเนี่ย พักเบรกมานานเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไปสนใจคนอื่นล่ะ ถ้าเกิดมีใครที่แบบ ผู้เข้าแข่งขันน่ะแคนดิเดตที่ดูแบบเหนือกว่าล่ะอย่างเงี้ย คนคนนี้เบรกไม่นานหรอกเชื่อไอเหอะ เดี๋ยวก็กลับมา อยากบอกว่า เธอมันใช่นะ เธอมันได้ใจเรา ต้องการอย่างมากเลยแหละ ที่ไอบอกอะ The Sun Devil เนี่ยต้องการแบบรุนแรงแบบครอบครองมาก รู้สึกแบบนั้นนะเหมือนติดกับดักยังไงไม่รู้นะความเก่งความสามารถของคุณ ความ เหมือนกับคนที่มีความอบอุ่นเข้าใจ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวมากๆอะ และอีกในกรณีหนึ่งก็คืออาจจะดูอ่อนกว่าวัยด้วย อ่อนกว่าอายุจริงอะนะคะอยากบอก ก็รู้สึกหลงไหลรู้สึกเติมเต็มได้ก็รักก็ชอบไปแล้วแหละนะคะเนี่ยอยากอยู่ด้วยอยากเข้าใกล้อยากจะอุ้มเขา <laughs> อุ้มไปด้วยนะอุ้มไปอยู่ด้วยนะ แต่ทำไม่ได้เพราะว่า มีอะไรที่ต้องมายับยั้งชั่งใจอยู่นะคะแล้วก็ judgment น่ะมันเหมือนกับ คนคนนี้น่าจะ ระลึกนึกถึงผิดชอบชั่วดีอยู่เนืองๆด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปในขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ